สวัสดีทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้เราจะมาแกงหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองของเราที่เราดองไว้นะคะ กับ ไอหอยแมงภู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาเตรียมของก่อน นี่เราหั่นพริกเรียบร้อยแล้วพริกสด หัวละพา เราก็มาเตรียม หน่อไม้ดองต้องมาล้างก่อนเนี่ยที่เราดองไว้เป็นโหลๆ ใช้ได้ยังไม่รู้ ออกเปรี้ยวอะ เราจะไม่ทำเยอะทำแค่ถ้วยๆเอง เพราะทำเยอะก็เหลือนะเสียดาย นี่เราก็ หน่อไม้ดองเราต้องล้างก่อนนะคะ ขยำน้ำหน่อยให้มัน คลายความขื่นและความเปรี้ยว แต่เราดองเองนะหน่อไม้ไม่มี เราไม่ใส่สาร มันจะสีธรรมชาติของหน่อไม้ที่เราดอง นี่เราล้างหน่อไม้แล้ว เราก็จะไปเตรียมแกงกันเลยค่ะ หอยแมงภู่ ตัวใหญ่ มีดไม่ค่อยเจอหินเลย ไม่คมเลย อันนี้เดี๋ยวเราก็ เตรียมนี้ก่อน กระบะตัวใหญ่มากเลยหอยแมงภู่ นะคะ แกงใส่ขี้เหล็กก็อร่อย หอยทำได้ทุกอย่าง อันนี้เราพอดีไม่ต้องมาเยอะมาก ทำมื้อหนึ่ง ช่วงนี้ต้องประหยัดนะ ทุกๆคน ขอบคุณแม่พ่อแม่ที่ทำให้เราเก่งแล้วเราทำได้เป็นทุกอย่างเพราะความ ที่พ่อแม่สอนและดุนะ เราคนรุ่นเก่า อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมกันแล้วเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยว ตามมาดูนะคะ สวัสดีทุกคนตอนนี้เราก็มาอีแล้ว เราก็มาตั้งแก๊สกันแล้วเราจะแกงคั่วแล้วนะคะ แกงคั่วหอย แมงภู่กันอันนี้รอให้มันนะ เราก็ใส่น้ำมันนิดนึง ไม่ได้ที่แสงมันเข้า นี่เราตั้งกระทะแล้ว รอให้น้ำนั่นมันมีน้ำก้นกระทะนี่ให้แห้งๆ เราก็มาผัด ใส่พริกอันนี้ใส่น้ำมันนิดนึง เรามาผัดพริกแกง เราจะใส่ไม่เยอะเพราะว่า หน่อไม้มันเผ็ดอยู่แล้วนะ เราไม่ต้องการให้เผ็ดมาก เราจะแกงเป็นในนี่ ใส่นมนะ ใส่นมสดแล้วเราจะไม่เอากะทิ เอาตู้เย็นออกไปล้างเลยตู้เย็นเก่าอะ น้ำให้ทั่วหมดเลยไม่เอาแล้ว เละเทะเปลืองไฟด้วย ตู้เย็นเก่า อ้าวนี่เราก็ใส่ เราใช้นมจืดนะ เราจะไม่ค่อยกินกะทิบ่อย รู้สึกว่ารักษาสุขภาพหน่อยกะทิก็มีประโยชน์แต่ว่ากินมากก็ไม่ดี นี่เราก็เคี่ยวนั่นเราก็ใส่ หอยไปเลยค่ะ เก็บใบมะกรูดให้ด้วยจากต้นเลย เราจะทำแค่ถ้วยๆเราจะไม่ทำเยอะทำเยอะก็เหลือ เหลือทิ้งว่าเสียดายนะ ยุคนี้ต้องประหยัดหน่อย นี่เราก็ใส่อีกหน่อย เราจะทำแบบน้ำขลุกขลิก บางคนก็ไม่กินนมวัวก็ เป็นกะทิก็ได้นะแต่ที่นี่กินนมวัวนะ อันนี้เราก็รอให้นี่ก่อน รอให้นี่เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่เกลือค่ะ คนใส่เกลือ เกลือครึ่งช้อนพอ อีกนิดนึง น้ำตาลปลายช้อนไม่ต้องเยอะเพราะว่ากะทิเขาไอ้นี่อยู่แล้วนมเขาออกรสอยู่แล้วนะนิดหนึ่ง แล้วก็รสดี เอาไปล้างที่วางข้างๆไม่เอาแล้ว เปลืองไฟ เสียบไว้ทำไม
ก็เดี๋ยวต้องซื้อตู้เย็นอีกเหรอ
น้ำมันท่วมหมดแล้วก็เอาตูดออกไปก่อนที่ฉลาดน่ะ เอาตรงตูดออกไปก่อน
ไม่ต้องออกหรอกเพราะว่าท่วมข้างล่าง
มันก็ท่วมหมดเลยสิ อันนี้ได้นี่แหละ เราก็จะใส่นี่ หมาเหมือเรียบร้อยแล้วกว่าจะตื่นสายกันเหลือเกิน อันนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่หน่อไม้ อันนี้ก็รอให้เดือดนะคะ เราก็จะใส่นี่ พริกอ่อน อันนี้เดือดได้ที่แล้วเราก็มาชิมกันดิสุกแล้วนะคะว่ารสชาติเป็น โอเคค่ะเค็มๆหวานนิดๆเราก็มาใส่พริกกันนะคะ พริกสด พอเราใส่เกลือเยอะไม่ได้เพราะว่าหอย เขาจะไอ้นี่อยู่แล้ว ค่อนข้างจะเค็ม นี่เราก็จะใส่นี่เลยค่ะ ใบมะกรูดโรยหน้าเห็นไหม เดี๋ยวให้ใบมะกรูดไก่นี่ตลอดเราก็ใส่โหระพาเพราะโหระพาเขาจะสุกง่ายนะ แล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วหิวกันแล้ว วันนี้ตื่นสาย ที่แล้วเราก็ใส่ใบโหระพากันนะคะ โหระพาใบใหญ่ๆ อันนี้เรา ใส่โหระพาละคนแล้วก็ได้แล้วพร้อมเสิร์ฟแล้ว โหระพากิ่งเราก็เอาไปไอ้นี่ไว้ทิ่มไว้ ที่ดิน แล้วนี่มันก็จะขึ้นมาใหม่ แต่ก็ใหม่เราก็เก็บแกงได้อีกนะ ต่อยอดอีก เห็นไหมคะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ แกงหน่อไม้ดองกับหอยแมงภู่เราเสร็จแล้วนะ ความอร่อยไม่แตกต่างกับไอ้ แกงขี้เหล็กเนาะ หอยในแกงได้หลายอย่างกาแฟงก็ได้ หน่อไม้ก็ได้ขี้เหล็กก็ได้ได้สารพัด อันนี้เราก็เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทุกครั้งอย่าลืมปิดแก๊สนะคะทุกคน จะได้ไม่ลืม อันนี้เราก็เสิร์ฟแล้วนะ โหได้ตั้ง2 ชามใหญ่ ไว้มื้อกลางวันได้อีก เดี๋ยวเราเอาหอยโชว์หน้าหน่อยจะได้แบบ สีสันน่ากินนะคะ นี่ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน แกงหอยแมงภู่กับ หน่อไม้ดองเราดองเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เห็นไหมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ FC ตอนนี้ก็ดูอาหารไปพลางๆก่อนนะคะ บ๊ายบาย